ปัจจุบันคนหันมาสนใจและนิยมปลูกต้นไม้กันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น
ไม้ต้น ไม้พุ่ม และไม้เลื้อย
ไม้ล้มลุกและไม้หัว
แต่ไม่ว่าไม้ไหนๆ หากไม่ใส่ใจก็ปลูกไม่รอด มาหาวิธีปลูกยังไงให้รอดในบทเรียนนี้กับพวกเรา ดรมัทนาตันชัย
ดิฉัน ดรชมัยพร อนุวงศ์
และผมวสันต์แสงอิน ที่จะไปทำความรู้จักกับพืชที่นิยมสะสมและไม้แปลกหายาก
การปลูกและการดูแลรักษาให้เหมือนกับดูแลคนใกล้ตัว
วินิจฉัยและป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืชให้กับต้นไม้ที่คุณรัก
และเพิ่มการขยายพันธุ์เพื่อต่อยอดทางธุรกิจให้โตไปด้วยกัน
ในบทเรียนปลูกยังไงให้รอด
The Master Class KMITL
แล้ว
แล้วพบ
แล้วพบ
พบกันค่ะ
กันครับ
กันค่ะ